ไอ้โทรศัพท์มือถือมันมีแผนที่ชี้ให้ตุ๊กตุ๊กดู เนี่ย จนกระทั่งมาถึงที่ ศาลพระพรหมเกือบทุ่ม เกือบทุ่ม รถไม่มีแล้ว มันกดระเบิดกันตายยี่สิบคนนิดเดียวเอง บาดเจ็บร้อยยี่สิบ ถ้ามันทำได้ตามแผนนะครับ นรกบนดินแท้ๆในกรุงเทพนี่ จำกันไปชั่วลูกชั่วหลานถึงความชั่วร้ายในพวกเรานี้ มันวางระเบิด นี่ครับก็คือมีดสีแดงมีดสีเลือด เห็นอะไรยังครับอานุภาพของมีดสีเลือด มันจะเกิดเหตุขึ้นมาอย่างนี้ แล้วรู้ได้อย่างไรครับ และทำไมถึง ต้องไปทำที่ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช เพราะเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองกรุงศรีธรรมโศก มีอำนาจยิ่งใหญ่ทั่วพื้นปฐพีนี้ สะกดมันอยู่หมัดนี่พูดให้ท่านทั้งหลายฟังนะครับไม่ใช่ว่า จะมา สวมรอยย้อนหลังนี่เราเล่าให้ฟังแล้วเพื่อนเราจำนวนมากที่ไปกัน รถ นี่ผมทำเป็นเอกสาร ประวัติศาสตร์อย่างนี้แจกทุกคน ทำด้วยมือผมเอง แจกทุกคนแจกฟรีๆไม่มีที่ไหนเขาบ้าทำขนาดผมอย่างนี้หรอก เพื่อให้เป็นเอกสาร ไปชั่วลูกชั่วหลาน นี่เป็นความ พยายามของพวกเราที่จะสร้างประโยชน์ให้กับไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้บ้านเมือง นี่ครับคือประวัติความเป็นมาของ เหรียญพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นเทวาลัยจตุคามรามเทพ เนี่ยถือว่ารุ่นหนึ่งก็ได้รุ่นหนึ่งของเทวาลัยจตุคามรามเทพ ผมไม่ทราบว่ามีใครบ้างที่ไปในพิธีปลุกเสก เมื่อวันที่แปดพฤษภาคมเห็นไหม เนี่ยมันก็จะ เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่เรียกว่าฟ้าร่ม ฟ้าร่มกรมอุตุนิยมวิทยาเรียกว่าฟ้าหลัว คือมีแต่แสงไม่มีแดด เนี่ยฟ้าหลัว อยู่อยู่แดดจ้าจ้ามันหายไปเลยเป็นฟ้าเป็นฟ้าร่ม พอเริ่มพิธีปลุกเสก เริ่มพิธีปลุกเสกก็พระอาทิตย์ทรงกลดทันที พระอาทิตย์ทรงกลด เสร็จพิธีก็แจกเหรียญกับผู้ที่ไปร่วมพิธีครบทุกคนต่างคนก็ทยอยเดินทางกลับที่ยังเหลือก็ไม่มาก ฟ้าที่สว่างสว่างครับ มันมืดทุบฝนตกลงมาหาใหญ่ ฝนตกลงมาหาใหญ่จนน้ำมันนองไปหมด นี่ปรากฏการณ์สามประการในการสร้างเหรียญ เหมือนกับฝนฟ้าเขาดีใจว่า มันวางระเบิดราชประสงค์มาตายนิดเดียว นี่ฝีมือเขาสกัดกั้นได้ เขาดีใจนะครับถ้าเป็นการวางระเบิดที่อื่นตายเป็นร้อย แล้วถ้ามันลุกไหม้ตาม รถยนต์ติดติดตามสี่แยกครับ เป็นทะเลนรกทะเลเพลิง นี่ฟ้าดินดีใจแสดงปรากฏการณ์ให้เห็น ให้พวกเราได้รับรู้ว่า เราทำกันมาแล้วถูกต้องแล้ว หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วไอ้ ไอ้ผมเนี่ยมัน มันสำคัญอะไรนักหนาจะมาอวดอ้างคุยโม้เรื่องจตุคามรามเทพเนี่ยเขาเลยทำไม่ได้หรือยังไง บางคนก็พยายามที่จะ ไปเสกสรรปั้นแต่งนะครับ เนี่ยไอ้หนังสือพิมพ์มติชน ก็ไปทำ รวบรวมเรื่องราว เพื่อให้คนหลงผิดว่า ขุนพันธราชเดช พลตำรวจตรีขุนพันธราชเดช เป็นผู้สร้างหลักเมือง เป็นผู้สร้าง พระผงสุริยันจันทราหรือสร้างเหรียญปังประกาศเขียนอะไรนี่เนี่ยพยายามชักจูง จนคนหลงผิดไปหมดทั้งประเทศ เข้าใจผิดเพราะผมก็ไม่ได้แสดงอะไรเราอยู่ในพวกเรา ความจริงขุนพันธราชเดชเนี่ย ผมเป็นจตุคามรามเทพให้ไปชักชวน ให้ไปชักชวนให้มาร่วมสร้างหลักเมือง ร่วมกับผมสร้างหลักเมือง ท่านไปมีส่วนร่วมแค่นั้น แต่การสร้างหลักเมืองผมเป็นผู้ออกแบบ อาจารย์มีชัยเป็นคนแกะสลัก พระเหมือนกันผมมันออกแบบเนี่ยอาจารย์มีชัยช่วยทำแบบแล้วก็ส่งไปให้ช่างเขาแกะสลัก ขุนพันไม่ได้เกี่ยวถึงเวลาจะทำพิธีก็ให้มา เป็นเหมือนกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพิธีแค่นั้นเอง ผมก็ขอเรียนให้ท่าน ทั้งหลายทราบว่า ขุนพันธราชเดชนั้นท่านเป็นคนเก่าเป็นนายตำรวจที่มีชื่อเสียงมีฝีมือไม้ลายมือเป็นนายตำรวจที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นตำรวจน้ำดีที่สุดคนหนึ่ง แต่ว่าท่านเป็นคนเก่าที่หลงเชื่อว่า คาถาอาคม เวทมนต์คาถาอาคม สามารถที่จะทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ได้ เนี่ยท่านก็เชื่อว่าวัดเขาอ้อเป็น แหล่งประสิทธิ์ประสาท วิชา ไอ้คาถาอาคมพวกนี้ มันคนละส่วนกับผม ผมถือว่าไอ้คาถาในภาษา บาลี มันแปลว่าเป็นบทประพันธ์คือทางศาสนาเขาผูกเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเรียกว่าคาถา ถ้าอินเดียทางภาคเหนือผูกเรื่องศาสนาพุทธ ขึ้นมาเป็นบทสวดมนต์ให้พระสวดมนต์เขาเรียกว่าพระสูตร คนละอย่างนะครับ คาถากับพระสูตร เนี่ยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยนี่คือคาถา ขุนพันเชื่อว่าพวกนี้ ถ้าเอาแต่หัวใจมันมาอิติปิโสมาสวดท่องมันจะทำให้ศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็ไม่รู้ท่านก็เชื่อท่านอย่างนั้น ถึงขนาดไปนอนแช่น้ำว่านที่ไอ้ไอ้ไอ้ วัดเขาอ้อ ว่าทำให้อยู่ยงคงพัน ไอ้ส่วนผมเนี่ยถ้าอยู่ยงคงพันผมก็ใส่เสื้อเกราะ ไอ้คาถาเนี่ย กันไม่ได้ ใส่เสื้อเกราะ อยู่ยงคงพันแน่นอนเนี่ย ผมศึกษาในเรื่องพุทธศาสนามาอย่างดีนี่อย่างที่ผมพูดตั้งแต่เช้า ว่ามันเป็นความเข้าใจผิด แต่มันทำกันจนเป็นเรื่องที่ถูกและคนทั้งหลายก็เชื่อกันอย่างนั้น นี่เชื่อกันหมดครับพระเกจิอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ นี่พอไอ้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  ไอ้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ เห็นไหมกลายเป็นแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษ ไอ้นี่ก็ออกมาเลยนี่ป้ายดำเพชรตรงเลสเตอร์ตาหัวหมาอะไรอะไรนี่ออกมาทำผมเห็นติดโฆษณาเต็มทั้งประเทศเลยเนี่ยนี่ ไอ้นี่ ครับ ท่านได้รับแจก ไอ้บทความที่ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาเขียน ที่แจก เรื่อง อวดอุตริมนุสธรรม ที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นยอดมหาโจร เรื่องยอดมหาโจรไอ้ข้อห้าเรื่องยอดมหาโจร ก็คืออวดอ้างนะไอ้เนี่ยท่านตัดสินได้เลยว่า มันเป็นยอดมหาโจรป่ะ เนี่ยแล้วเป็นพระอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่คือความผิดความ น่ารังเกียจของ ทำลายศาสนาของเรา ที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพื่อพวกเราช่วยกันปกป้องคุ้มครองศาสนา อย่าให้พวกนี้มาทำลายได้นี่ดูสิพอจิ้งจอกเลสเตอร์มันเอาเลยอวดอ้างทันทีเลยนี่แล้วก็ แล้วก็สร้าง ผ้ายัน พอไอ้ไอ้ไอ้ทำด้วยหัวหมาจิ้งจอกขายไม่ได้ เพราะคนไทยไม่เอากาหมา เขาไม่เอาสัตว์เดรัจฉานมันก็เปลี่ยนมาเป็นทำเป็นพังพระกาฬนะครับ ทำเป็นผ้ายันเหรียญพังพระกาฬ นี่ปิดตาพังพระทำเหรียญพังพระกาฬแล้วก็สร้างเหรียญพังพระกาฬปิดตาพังพระกาฬ รุ่นแพ้ไม่เป็น นี่ออกเว็บไซต์เต็มไปหมดเลยนี่นี่นี่แสบเป็นตัวแสบนี่ เที่ยวโฆษณาครับในหนังสือพงสือพิมพ์ในร่วมไอ้นั่นไอ้ ไอ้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 ธงแดงไอ้นี่ ไอ้หมอรักนี่ เป็นกระบวนการเขาเลยนี่ ทำเป็นเป็นกระบวนการเพราะฉะนั้น มันออกไอ้เรื่องนี้นะครับในวันที่ ในวันที่หกพฤษภา วันที่แปดพฤษภาผมทำพิธีปลุกเสก ทำพิธีไหว้ครูที่ เทวาลัยจตุคามรามเทพก็ซ้อนกันอย่างนี้ ทุกคนก็งงสงสัยว่าไอ้ไอ้ไอ้เหรียญพังประการไอ้แพ้ไม่เป็นกับไอ้ ไอ้ที่ เจ้าแม่นางพญาให้ทำอ่ะ มันเป็น อันเดียวกันหรือเปล่า อันไหนมันแท้อันไหนไม่แท้ยังไงเนี่ยมันสับสนไปหมด ผมจึงจำเป็นต้องจัดนิทรรศการความรู้สู่ความจริงแท้นี้ขึ้น อธิบายก็ให้เห็นในเอารูปมา ให้เห็นประจักษ์ นี่ก็อวดอ้างเลย ว่าไอ้ ไอ้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกขึ้นมาได้อย่างมหัศจรรย์ เกิดจาก พวกเขาเนี่ย มีคาถาอาคมศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวไอ้นี่ นี่พูดใหญ่เลยนี่ นะครับ นี่ผ้ายัน ดวงจันทูโรอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนี่นี่ผมเก็บไว้เป็นหลักฐาน นี่มีไม่รู้กี่อย่าง หัวหน้าในผ้ายันนั่นเลยเกิดขึ้นมา นี่เป็นวิธีหากินไปพวกสิบแปดมงกุฎของไอ้ พวกอารัชชีทั้งหลาย โดยมหาเถรสมาคมไม่ได้ดำเนินการ จัดการให้หมดไม่น้ำซ้ำนะผมยังคิดว่ามันอาจจะหากินร่วมกันนะ เหมือนกับค่ายการทุจริตนะครับให้ลูกน้องไปหาเงินแล้ว แบ่งกันนายอ่ะ เนี่ยมันอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ย มันปล่อยไว้ได้อย่างไรครับเนี่ย เนี่ยจนผมต้อง ออกมา อธิบายให้ท่านได้รู้แล้วแจก ไอ้บทความให้ทุกคนสามารถที่จะ อ่านและเข้าใจได้ทันที ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองไม่ต้องมาถามผม เนี่ยครับคือ สิ่งที่ผมต้องการให้ พวกเราที่มาวันนี้ความรู้สู่ความจริงแท้ถ้าได้รู้ความจริงแท้แล้วมันคืออะไร สรุปง่ายๆคือศาสนาพุทธห้ามไม่ให้ทำ ในเรื่อง ไอ้วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์หรือแสดงอิทธิอภินิหารที่เรียกว่า อวดอุตริมนุสธรรม ผมก็อยากให้ มีขบวนการที่ไปถาม มหาเถรสมาคม ว่าที่พุทธบัญญัติเรื่อง อวดอุตริมนุสธรรม มันหมายความว่าอะไร และมีกี่ข้อที่เป็นอวดอุตริมนุสธรรมอะไรที่ไม่ใช่ ถ้า หากว่า มันเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมแล้วเนี่ย มหาเถรสมาคมก็ควรจะบอกให้พุทธศาสนิกชนใครพบเห็นพระปลุกเสกอะไรที่ไหนให้ไปแจ้งตำรวจให้จับ เรื่องทั้งหลายก็หมดก็จบครับ เนี่ยปลุกเสกที่ไหนเนี่ยไปแจ้งตำรวจ หรือไปแจ้งไอ้พุทธศาสนาแห่งชาติหรือ ไอ้กองไอ้ไอ้กองไอ้ ไอ้กรมศาสนา ให้ไปจัดการ ถ้าไม่จัดการก็ถือว่าละเว้นปฏิบัติการตามหน้าที่ พวกหากินอย่างนี้ก็จะหมดพวกเราก็จะไม่ถูกต้องหลอกลวง หลายคนก็ถามว่าแล้วหลายปีที่ผ่านมา และพระจตุคามรามเทพหายไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนครับพวกผมทำอยู่ที่กุยบุรี ทำกันมาตลอด